สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากแคนาดานะคะ วันนี้นะคะมาแชร์ประสบการณ์ การกลับเมืองไทย ที่ไปเยี่ยมครอบครัว อีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ เจอหน้าครอบครัวครั้งแรก ตั้งแต่มาอยู่แคนาดา 6 ปีครึ่งเกือบ 7 ปีเพิ่งได้กลับนะคะ ก็คือ อย่างที่ เพื่อนๆรู้นะคะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆรู้เนี่ย Yuree มาอยู่แคนาดาเนี่ย ตั้งแต่ปี 2017 นะคะ มาแรกๆก็คือมาทำงาน จนกระทั่ง มาเจอกับสามีแล้วก็แต่งงานแล้วก็อยู่ที่นี่ ก็ 6 ปีครึ่งกับ 7 ปีแล้วยังไม่ได้กลับบ้าน ก็คือทำไมไม่กลับบ้านก่อน ก็เป็นช่วง หลายๆอย่างที่ยังไม่ได้กลับบ้านก็คือหนึ่ง พอ แต่งงานแล้วเราขอ PR ก็คือพูดง่ายๆก็คือเหมือนกรีนการ์ดของแคนาดาของอเมริกานะคะแคนาดาเขาเรียกว่า PR นะคะก็คือเป็นผู้อยู่ อาศัย บุคคลเป็นคนของแคนาดาแต่ยังไม่ 100% นะคะ อันนี้ก็รอไปเกือบ ประมาณปี 4 เดือนนะคะพอได้ PR แล้วว่าจะกลับ ก็ยังไม่ได้กลับก็มาเจอโควิด เจอโควิดตั้งเท่าไหร่อ่ะ 2-3 ปีอย่างเงี้ยกว่าจะได้กลับก็ปาก็ไป 6-7 ปีเนาะ ก็ได้เจอหน้าครอบครัวครั้งแรก ในวันที่ 28 นะคะ วัน คือยุรีย้อนไปนิดนึงยุรีไปเมืองไทยตั้งแต่วันที่ 25 ออกจากแคนาดาตั้งแต่วันที่ 25 ถึงเมืองไทยวันที่ 27 นะคะ ตอนเช้า ก็ยังไม่ได้เจอหน้าครอบครัวในวันที่ 27 ก็ยังไม่ได้เจอหน้าครอบครัว คือว่ายุ่งๆอะไรหลายๆอย่าง เหตุการณ์มันก็วุ่นวายมากวันนั้นนะคะ จริงๆแม่เขาก็อยากจะเจอแล้วล่ะ ก็มาวันที่ 28 ตื่นเช้ามานะคะ ก็นัดให้ลูกชายนะคะ พายายมา แล้วก็พี่ชายพี่สาวหลานๆมาเจอกันแล้วก็พาไปเที่ยวที่อยุธยา ทีนี้ตอนที่มาเจอเนี่ยนะคะ ก็ให้พา คือจริงๆแล้วเนี่ยมีลูกสองคนนะคะ ลูกชายกับลูกสาว ลูกสาวเนี่ยพามาอยู่ที่แคนาดาด้วยแล้ว 3 ปีแล้วมั้งเขามาอยู่ที่นี่ได้ 3 ปีแล้ว แต่ลูกชายเนี่ยเขาไม่อยากมาเขาอยากมาเที่ยวเฉยๆทีนี้ก็เลยอยู่เมืองไทยนั่นแหละ ก็คอยดูแลแม่ก็คือยาย แล้วก็มีพี่สาวนะคะ มีพี่ชาย มีหลานๆอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้แม่พี่สาวพี่ชายหลานๆก็จะมาหาแล้วก็พากันไปเที่ยวอยุธยา ก็มาที่โรงแรมโนโวเทลนั่นแหละค่ะ มาเจอแม่ก็อายุมากแล้วเนาะ ก็พี่สาวก็ดูแลอยู่ พี่ชายก็ดูแลอยู่ ก็มาเจอนะคะ มาเจอกันที่โรงแรม เสร็จแล้วก็พาไปกินข้าวในห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ซึ่งเมื่อวันที่ 27 เนี่ย เราจะไปแลกเงิน exchange money นั่นแหละ แต่ไม่ได้ไปเช็คไปแลกใช่ไหมคะ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุสามีล้มอะไรเงี้ย ที่คลิปก่อนนู้นนะคะที่แชร์ไป ก็ไม่ได้ไปแลกเงิน เราก็เลยได้ไปแลกกันวันที่ 28 พอแม่พี่สาวพี่ชายหลานๆมาเจอกันปุ๊บ ก็พาไปที่ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตโรงแรมอยู่ใกล้โนโวเทลอยู่ใกล้นะคะเราก็ไปแลกเงิน กับสามีไปแลกเงินนะคะแล้วก็พาครอบครัวไปกินข้าวกลางวันที่Sizzler นะคะ พอกินข้าวกลางวันที่ Sizzler เสร็จเราก็ไปอยุธยากัน ไปเที่ยวอยุธยานะคะ ก็ได้ไปช่วงบ่ายๆแล้วอะไปถึงอยุธยาก็โอ้ช่วงเกือบ 3-4 โมงแล้วเนาะเพราะว่าทำธุระทำอะไรเสร็จก็จะออกจากที่นี่ก็ถึง 3-4 โมงอะก็ได้ไปเที่ยววัดนะคะวัด จำไม่ได้ชื่อวัดอะไรวัดใหญ่ชัยมงคลหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ก็คือไปเที่ยววัดในอยุธยาวัดหนึ่งนะคะแล้วก็ไปตลาดน้ำอยุธยา ทีนี้ พอไปถึงตลาดน้ำอยุธยาเนี่ยมันก็คือเย็นแล้วของเขาก็เก็บหมดแล้วคนก็ ปิดร้านปิดรวมหมดแล้วก็ไม่ไปดูก็ไปดูบรรยากาศนะคะ นั่งเรือดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆก็คนก็แทบจะไม่มีนะคะไปเห็นไปดูช้างนิดหน่อยอะนะคะ แล้วรอเวลาไปกินอาหารเย็น นะคะ แล้วก็เราก็ไปกินอาหารเย็นที่อยุธยาลูกชายก็เป็นคนหาร้าน เพราะเพื่อนเขาแนะนำมา ชื่อร้าน จำไม่ได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวค่อย ขึ้นชื่อให้ว่าร้านอะไรจำไม่ได้นะคะ แล้วก็ไป กินข้าวมื้อเย็น รวมทั้งหมดก็10 กว่าคนนะคะ ประมาณ 12-13 คนนี่แหละค่ะก็ไปกินอาหาร มื้อเย็นกันแถวแถวอยุธยา นะคะนี่คือกิจกรรม วันที่ 28 ที่ได้กลับเมืองไทยวันนี้เป็นวันก็เรียกว่าเป็นวันครอบครัวอีกวันหนึ่งที่ได้เจอแม่ได้เจอ พี่สาวพี่ชายหลานๆนะคะอย่างลูกชายเนี่ย เขาไปรับตั้งแต่วันแรกแล้วก็เราก็ไปเที่ยวไปเจอกันทุกวันอยู่แล้วลูกชายนะคะเขาก็คอยขับรถให้ ไปนู่นไปนี่ วิขับรถเป็นไหมเป็นแต่เราไม่ได้ขับอยู่ที่เมืองไทยนานแล้วก็เลย มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะเราไม่ได้กลับ 6-7 ปีเนี่ยก็ไม่อยากขับก็ให้ลูกชายเป็นคน ขับพาไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือ กิจกรรมของวันที่ 28 ที่ได้เจอครอบครัวครั้งแรกหลังจากอยู่แคนาดามา 6-7 ปีนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเล็กๆน้อยๆมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามช่องเล็กๆของ Yuree ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ